ข่าวด่วนครับทุกคน คนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรักจากไปทีละคนทีละคนสงสารหลาน้อย มีความคิดเห็นยังไงบ้างครับกับคอมเมนต์แบบนี้ครับ ล่าสุดครับทุกคนก็มีคนมาคอมเมนต์ในทำนองนี้นะครับบนแพลตฟอร์มต่างๆของพี่อุ้มค่อนข้างหลายคนเลยทีเดียวครับ และทุกคนมีความคิดเห็นยังไงบ้างกับคอมเมนต์แบบนี้ ซึ่งส่วนตัวพี่อุ้มอิ้มข่าวกระแสเองนะครับอุ้มมองว่า คนที่อุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงรักจริงๆแล้วเนี่ยนั่นก็คือพ่อกับแม่เนาะแม่หน่อยพ่อเอกแล้วก็บอสโจซ้อนนุชนั่นเองครับทุกคนก็คือเหล่าผู้บริหารที่อยู่ในวงสาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองเนาะอุ้มคิดว่าน้องคงจะรักนะครับในส่วนนั้นซะมากกว่า ส่วนในเรื่องของที่มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าคนที่น้องรักเนี่ยจากไปทีละคน2คนนะครับอันนี้ส่วนตัวพี่อุ้มมองว่า ไม่น่าจะเกี่ยวนะครับเพราะว่าอุ้มมองว่าการที่คนจะเดินออกจากไปในชีวิตน้องทีละคนทีละคนเนี่ยอย่างบางคนเนาะยกตัวอย่างมาว่าอย่างช่างแต่งหน้านะครับแล้วก็อย่างบางคนก็ยกตัวอย่างมาบอกว่าเป็นพระเอกนะครับส่วนตัวอุ้มมองว่ามันเป็นเรื่องของการทำงานมากกว่าครับทุกคนเนาะมันเหมือนกับความรู้สึกในด้านของการทำงานมากกว่าเพราะฉะนั้นแล้วคนที่จากออกจากชีวิตน้องไปเนี่ยมันก็จะมีคนมาทดแทนเสมอเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่ามันเป็นความรู้สึกดีๆมากกว่าอาจจะไม่ได้ว่ารักกันแบบถึงขั้นที่แบบทำใจไม่ได้แต่อุ้มมองว่าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานนะครับที่จากไปเท่านั้นเองก็ถือได้ว่าเป็นความทรงจำดีๆเนาะทุกคนเพราะฉะนั้นมันมีสิ่งทดแทนมาเสมออย่างช่างแต่งหน้าออกไปก็มีคนใหม่เข้ามาแล้วน้องก็คือสดใสร่าเริงแล้วก็ enjoy กับช่างแต่งหน้าคนใหม่เพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่ามันไม่เกี่ยวกันเนาะว่ารักหรือไม่รักอะไรมันอยู่กับ มันคือเพื่อนร่วมงานมากกว่านะครับในสิ่งนี้ส่วนคนที่น้องรักจริงๆเนี่ยอุ้มมองว่าเป็นแฟนคลับนะครับแล้วก็พ่อกับแม่เนาะแล้วก็บอสโจซอนุชที่น้องรักจริงๆนะครับอันนี้อุ้มคิดว่าถ้าคนเหล่านี้จากไปมากกว่าน้องถึงจะเสียใจมากๆนะครับแต่ในส่วนของคนอื่นเนาะอุ้มมองว่าก็แค่เพื่อนร่วมงานนะครับทุกคนไม่ต้องคิดอะไรมากนะอุ้มคิดว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนี่ยรักแฟนคลับมากๆเพราะฉะนั้นแล้วคนอื่นก็คือคนอื่นนะครับนะสำหรับคอมเมนต์แบบนี้อุ้มเข้าใจนะครับในมุมมองของ FC หลายๆคนที่บอกว่าบางคนเนี่ยคิดถึงโมเมนต์บนรถตู้ต่างๆนะครับอยากให้แม่ติ๋มพี่ภูมิใจอยากให้พี่ปุ๊บปั๊บอยากให้ พระเอกโบ้นะครับในวงเนี่ยอยากให้ทุกคนยังอยู่เพราะว่าน้องมาแล้วก็มาเจอคนเหล่านี้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วบริบทเนี่ยมันเปลี่ยนได้ทุกวันครับทุกคนแล้วก็อย่างที่บอกนะครับว่า หนทางพิสูจน์ม้าการเวลาพิสูจน์คนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่าคนที่น้องจะรักจริงๆเลยเนี่ยคือคนที่อยู่เคียงข้างน้องในปัจจุบันนะครับ นั่นแหละนั่นก็คืออาจจะเป็นคุณครูหมอนอิงนะครับที่ยังดูแลน้องอยู่ณปัจจุบันแล้วก็ช่างแต่งหน้าคนใหม่ตอนนี้น้องก็เริ่ม enjoy กับพี่แองจี้แล้วนะครับทุกคนเนาะอุ้มคิดว่าไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะสำหรับอุ๋งอิงเพราะว่าเด็กคนนี้คือแกร่งอยู่แล้วน้องเริ่มต้นมาจากน้องไม่มีใครอะนะครับทุกคน มีพ่อกับแม่แล้วก็น้องสู้มาด้วยตัวเองทั้งชีวิตเพราะฉะนั้นแล้วเรื่องแค่นี้อุ๋งอิงเอาอยู่แล้วก็เราจะสังเกตนะทุกคนว่าเวลาหลายคนที่จากไปจากชีวิตน้องเนี่ยน้อง น้อยนะที่น้องจะโพสต์นะครับที่น้องจะโพสต์คิดถึงหรืออะไรอย่างเงี้ยอุ๋งอิงจะไม่ค่อยโพสต์คิดถึงใครแล้วเราเชื่อว่าอุ๋งอิงเนี่ยใจแบบแกร่งเหมือนหินน่ะนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วน้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีมากๆแล้วคือต้นทุนชีวิตน้องทำให้น้องมีภูมิคุ้มกันที่ดีแล้วก็สามารถเอามาใช้ได้ในชีวิตประจำวันในโลกที่มันโหดร้ายแบบนี้อุ้มคิดว่าอุ๋งอิงเอาอยู่นะครับทุกคนเนาะก็ สำหรับเมื่อวานนี้นะครับก็คือเป็นประเด็นเนาะของพระเอกโบวัชระนั่นแหละครับทุกคนก็เลยมีคอมเมนต์ในทำนองนี้ค่อนข้างที่จะเยอะไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube นะครับ Facebook ต่างๆที่ มีหลายคนมาคอมเมนต์ในช่องทางของพี่อุ้มบอกว่าน้องเนี่ยน่าจะเสียใจนะเพราะว่า คนที่น้องรักเนี่ยเดินออกไปจากชีวิตน้องนะครับซึ่งจริงๆแล้วอุ้มมองว่ามันไม่ใช่มันเป็นในเรื่องของการทำงานมากกว่าคนที่น้องรักก็คือพ่อกับแม่เนาะพี่หมอนอิงครู บอสโจแล้วก็เดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าในห้างโจแล้วเนาะแล้วก็ซ้อนุชนะครับแล้วก็คนที่แบบให้น้องจริงๆอ่ะคนที่แบบอย่างครูตั้มคุณครูของน้องประมาณนี้นะครับอุ้มคิดว่าถ้าคนเหล่านี้จากไปหรือ คือจากไปนะที่นี้ก็คือแบบ จากไปจากโลกนี้นะครับทุกคนน้องก็น่าจะเสียใจอยู่แต่ว่าอันนี้มันคือเพื่อนร่วมงานนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเราเนี่ยควรเข้าใจบริบท นี้ด้วยนะครับว่าพอคนนี้เข้ามาปุ๊บพอคนนี้ออกไปปุ๊บนะครับก็จะมีคนใหม่เข้ามาทดแทนเนาะเราก็จะได้ รับอะไรสิ่งใหม่ๆด้วยนะครับนะสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะน้องเนี่ยถือว่าเป็นคนที่น้ำไม่เต็มแก้วนะครับฝึกฝนตัวเองอยู่เสมอแล้วก็เปิดรับสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอครับทุกคนเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มคิดว่า FC หลายคนไม่ค่อยเป็นห่วงน้องเท่าไหร่ในเรื่องของคนจะมาหรือคนจะไปนะครับไม่ว่าใครจะมาเนาะน้องก็ยินดีต้อนรับหมดแล้วก็ใครจะไปน้องก็ เขาเรียกว่าอะไรนะน้องก็ไม่ได้แบบ ไปโพสต์หรือว่าไปพูดถึงอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเพราะฉะนั้นแล้วคนแบบนี้แหละคือศิลปินตัวจริงสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะไม่ว่าจะมีดราม่าอะไรน้องคือเงียบตลอดน้องไม่ได้แบบออกมาโพสต์หรือว่าอะไรแบบเยอะแยะมากมายเพราะฉะนั้นแล้วก็อยากให้อุ๋งอิ๋งเนาะคงความน่ารักแบบนี้ไปเรื่อยๆแล้วก็ตลอดไปเราเชื่อว่าแฟนคลับหลายคนเนี่ยก็รักน้องแล้วก็เอ็นดูน้องและนะตอนนี้อยู่น้องก็คือมีฐานแฟนคลับเยอะมากๆเรียกได้ว่าทั่วประเทศเลยก็ว่าได้เพราะหลายคนเนี่ย ไม่ได้ดูหมอลำมาก่อนก็มาดูหมอลำเพราะอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับแล้วก็สมาชิกในวงเนี่ยก็คือได้อานิสงส์ไปด้วยเนื่องจากว่ามีคนมาติดตามอุ๋งอิ๋งแล้วอย่าง FC แฟนคลับเนี่ยมาติดตามอุ๋งอิ๋งแล้วเขาก็ได้ติดตามสมาชิกในวงทั่วไปเนาะก็เลยทำให้กระแสทุกคนในวงเนี่ยปังไปด้วยนะครับนะก็เรียกว่าทำให้พี่ๆในวงเนาะสมาชิกในวงทุกคนเนี่ยมีรายได้จากการเป็นยูทูบเบอร์ไปด้วยสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับนะสำหรับประเด็นนี้อุ้มขออนุญาตตัดไปเลยนะครับแต่ว่าอยากจะมาพูดนิดนึงเพราะว่ามีคนมาคอมเมนต์เยอะมากจริงๆว่า น้องเนี่ยจะเสียใจไหมสงสารอุ๋งอิ๋งนะครับว่ามีคนที่น้องรักเนี่ยเดินจากไปนะครับเดินจากไปแบบทีละคน2คนนะครับอันนี้ก็คือเข้าใจบริบทนี้ตามกันนะทุกคนว่ามันคือการทำงานนะครับอย่างเป็นตัวเราเองอย่างเงี้ยแอดมินอุ้มอิ้มข่าวกระแสลาออกแล้วก็เดี๋ยวก็มีคนใหม่เข้ามาแทนอุ้มก็ต้องจูนกับคนใหม่แล้วมันก็จะลืมคนเก่าไปเองครับทุกคนอธิบายสั้นๆง่ายๆแบบนี้ทุกคนน่าจะเข้าใจนะแล้วก็ เป็นอะไรที่ ไม่น่าเป็นห่วงเนาะสำหรับอุ๋งอิ๋งลูกสาวทุกคนนะครับน้องเก่งมากๆแล้วก็เป็นคนที่จิตใจแข็งเลือดนักสู้สำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงนะครับน้องน่ารักมากจริงๆนะครับนะสำหรับเมื่อวานนี้นะครับน้องก็ได้มีการร้องเพลงตอนนี้เพลงเอาเปล่าเนี่ยกำลังร้องแบบแล้วก็มาแรงด้วยนะครับแล้วน้องก็ร้องไว้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงเนาะคือร้องได้ทุกแนวจริงๆแล้วก็มากความสามารถจริงๆแล้วเด็กผู้หญิงคนนี้ไม่เคยปล่อยให้เวลาว่างน้องจะฝึกฝนร้องเพลงอยู่ตลอดสิ่งที่อุ้มเห็นก็คือน้องจะใส่หูฟังตลอดแล้วก็ฟังเพลงแกะเพลงตลอดนะครับนี่แหละอารมณ์ศิลปินเนาะน้องน่ารักมากจริงๆเป็นคนแบบน่ารักแล้วก็เอาใจใส่กับ FC อ่ะแล้วน้องแบบแกะเพลงใหม่ทุกวันอย่างเงี้ยอุ้มมองว่าน้องทำเพื่อ FC นะครับอยากให้ FC ได้เสพผลงานใหม่ๆแล้วก็อยากให้ FC ไม่เบื่อไม่จำเจเนาะเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มมองว่าน้องทำเพื่อ FC มากๆและสิ่งที่น้องรักที่สุดนั่นก็คือ FC แฟนคลับครับทุกคนเนาะอุ้มเชื่อว่าน้องเนี่ยขอบคุณพ่อแม่ FC อยู่ตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นการโพสต์ ต่างๆเลยน้องเน้น FC เป็นหลักมากๆเพราะฉะนั้นแล้วอุ้มเชื่อว่าหลายคนเข้าใจน้องนะครับแล้วก็เนาะอุ้มเชื่อว่าคนที่มาคอมเมนต์แบบนี้คือรักน้องนั่นแหละไม่อยากให้น้องแบบเสียคนที่รักไปหรือว่าเพื่อนร่วมงานดีๆไปนั่นเองนะครับทุกคนเนาะเพราะฉะนั้นแล้วหนึ่งในนั้นก็คือสิ่งที่อุ้มอยากจะบอกก็คือการเวลาพิสูจน์ม้าการเวลา การเดินทางพิสูจน์ม้าเนาะการเวลาพิสูจน์คนเพราะฉะนั้นแล้วก็ใครที่รักน้องก็ยังคงอยู่กับน้องเนาะส่วนใครที่ไม่ได้อยู่แล้วก็คือบริบทของเขาไปนะครับนะก็เข้าใจตรงกันนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก่อนจากไปก็ไม่มีอะไรมากฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ช่องอุ้มอิ่มข่าวกระแสอีกเช่นเคยนะครับแล้วก็สนับสนุนอุ้มอิ่มโดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับรักทุกคนที่ดูคลิปจบเลยครับ